ผมคิดว่าอิหร่านก็มีความท้าทายอย่างหนักในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าในด้านหนึ่งเนี่ยต้องพยายามที่จะปกป้องทำให้พันธมิตรของตัวเองในภูมิภาคเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้เมื่อสงครามยูเครนมันยกระดับจากการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับนาโตอิหร่านเองก็ต้องเข้าไปสนับสนุนรัสเซียเพื่อแสดงความจริงใจเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องการพันธมิตรต้องการแสดงความจริงใจให้กับชาติพันธมิตรได้เห็น เราจะเห็นได้ว่าอิหร่านเนี่ยถึงแม้ว่าจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซียแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยต่อประชาคมโลกโดยตรงผมก็เห็นว่าอิหร่านเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำให้ ประชาคมโลกเห็นภาพนี้ของประเทศอิหร่านนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยผมจึงไม่คิดว่าอิหร่านเนี่ยจะถึงขั้นส่งกองกำลังของตัวเองเข้าไปร่วมรบอยู่ในสงครามยูเครน
มิติความสัมพันธ์กับชาติพันธมิตรตอนนี้ก็น่าจับตานะคะสงครามในรัสเซียยูเครนกำลังถูกยกระดับขึ้นนะคะแล้วก็มีประเด็นความสุ่มเสี่ยงเรื่องของการจะขยายวงอย่างมากเลยตั้งแต่อเมริกาอนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธนะคะอังกฤษก็เช่นกันฝรั่งเศสล่าสุดมีข่าวว่าจะสเปนนะคะรัสเซียเขาก็มีการปรับหลักเกณฑ์การใช้นิวเคลียร์เขาก็มีการใช้ขีปนาวุธหรือว่า missile ใหม่ๆนะคะดูเหมือนว่ารัสเซียกำลังสู้ศึกอย่างดุเดือดนะคะอิหร่านในฐานะเป็นพันธมิตรนะคะอาจารย์มองความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในสงครามครั้งนี้เนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กันในเชิงอาวุธหรือว่าเรื่องของการสู้รบหรือเปล่าคะขณะเดียวกันที่อิหร่านเองก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับอิสราเอลแล้วก็สหรัฐนะคะอีกด้านหนึ่งทางรัสเซียก็กำลังสู้รบกับยูเครนอย่างดุเดือดเลยอะค่ะ
ครับผมคิดว่าอิหร่านเองก็มีความท้าทายอย่างหนักในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าในด้านหนึ่งเนี่ยต้องพยายามที่จะปกป้อง นะทำให้พันธมิตรของตัวเองในภูมิภาคเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้ ให้การสนับสนุนกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของอิหร่านแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสงครามยูเครนมันยกระดับ นะครับจากการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับนาโตในช่วงที่ผ่านมาดูคล้ายว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่า อิหร่านเองก็ต้องเข้าไปสนับสนุนรัสเซียเพื่อแสดงความจริงใจ นะครับเพราะว่า อิหร่านเองเนี่ยผมคิดว่า เป็นประเทศที่ต้องการพันธมิตรต้องการแสดงความจริงใจ ให้กับชาติพันธมิตรได้เห็นนะเพราะว่า วันนี้เนี่ยผมคิดว่า สถานการณ์มันเป็นไปในลักษณะที่ โลกเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2บล็อกแน่นอนมันเป็นหลายขั้วมหาอำนาจนะแต่ว่าถ้าเราดูในภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีบล็อกใหญ่ๆอยู่2บล็อกนะบล็อกหนึ่งเนี่ยก็คือ รัสเซียจีนแล้วก็อิหร่านเกาหลีเหนือนะครับกับอีกบล็อกหนึ่งเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปและก็อิสราเอล นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า อิหร่านอาจจะต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องมากขึ้นนอกภูมิภาคตะวันออกกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้การสนับสนุนรัสเซีย นะครับในสงครามยูเครนนะตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีมากนักอันเนื่องมาจากว่า มันจะทำให้สถานการณ์ ตะวันออกกลางและสถานการณ์สงครามในยูเครนเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน <laughs> แล้วมันจะกลายเป็นความขัดแย้งอันเดียวกันนะครับเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างมหาอำนาจ2บล็อกนะฮะซึ่งหลายคนก็พูดถึงเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3นะครับ
ดูจาก เชิงของแผนทางยุทธศาสตร์นะคะอาจารย์มองว่าอิหร่านเขาจะเข้าร่วมสนับสนุนกับรัสเซียในรูปแบบไหนคะที่ผ่านมาเป็นเรื่องของอาวุธทางอากาศเราได้ยินเรื่องของโดรนนะคะหรือว่าจะถึงขั้นเข้ามาแบบที่เกาหลีเหนือเข้ามาโดยตรงมีกองทัพเข้ามามีทหารเข้ามานะคะอาจารย์มองยังไงคะ
คือสำหรับอิหร่านแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าการปฏิบัติการนอกพื้นที่ กลางเนี่ยเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงเป็นเรื่องที่จะทำให้ อิหร่านเนี่ยเสียผลประโยชน์ นะครับคืออิหร่านเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดตัวเอง นะครับคือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง IRGC ซึ่งเป็นกองทัพนำของประเทศอิหร่าน สิ่งที่อิหร่านให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือความชอบธรรมของระบอบการปกครองในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษา ภาพลักษณ์นะของผู้นำประเทศผู้นำสูงสุดอย่างอายาตุลลอฮ์คอเมเนอี นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อิหร่านขณะนี้เนี่ยจึงพยายาม นะครับที่จะ จำกัดตัวเอง ให้โลกได้เห็นว่า อิหร่าน เคลื่อนไหว ทางการทหารนะครับแล้วก็ทางการเมือง ในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะครับเราจะเห็นได้ว่าอิหร่านเนี่ยถึงแม้ว่าจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซียนะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยต่อประชาคมโลกโดยตรง นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าอิหร่านต้องการ สร้าง image นะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองถูกมองจากประชาคมโลกว่าอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่ ต้องการความสงบไม่ต้องการขยายศึกสงคราม นะครับและที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นว่าอิหร่านเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำให้ ประชาคมโลกเห็นภาพนี้ของประเทศอิหร่านนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยผมจึง ไม่คิดว่าอิหร่านเนี่ยจะถึงขั้นส่งกองกำลังของตัวเองเข้าไปร่วมรบอยู่ใน สงครามยูเครนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดูจาก ภูมิศาสตร์นะ ระหว่างประเทศ อิหร่านกับยูเครนเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามัน ความเป็นไปได้มันค่อนข้างน้อยนะครับ
และความร่วมมือจะเป็นในรูปแบบไหนคะอาจารย์เป็นเชิงอาวุธหรือว่าเป็นการสนับสนุนกันในมิติไหนคะอาจารย์
แน่นอนครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นข่าวอยู่แล้ว ว่าอิหร่านเนี่ย ให้การสนับสนุนรัสเซียผ่านการช่วยเหลือทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นอิหร่านให้การสนับสนุนรัสเซียผ่านที่ทางการเมือง ทางการทูต นะครับสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นสองสิ่งที่ผมคิดว่าอิหร่านเนี่ย ออกหน้าชัดเจนนะว่าให้การสนับสนุนรัสเซียนะแต่ว่า ไม่ถึงกับเป็นความร่วมมือการขยายปฏิบัติการของอิหร่านนอกภูมิภาคตะวันออกกลางตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะสร้างความเสีย ให้กับอิหร่านมากกว่า นะครับ
แล้วในเชิงผู้นำล่ะคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณ หรือประธานาธิบดีนะคะความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำของอิหร่านกับวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยมากน้อยหรือว่าชัดเจนมากแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ในระดับผู้นำเนี่ยมันเกิดขึ้นในระยะหลัง นะครับในช่วง สงครามกลางเมืองประเทศซีเรีย นะก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าไปกลับย้อนกลับไปดูประธานาธิบดีของ อิหร่านรวมถึงผู้นำของประเทศอิหร่านด้วยเนี่ยนะฮะ ในยุคสงครามเย็นโดยเฉพาะนะครับเขาจะมีนโยบายในเรื่องของ ไม่เอาทั้งตะวันออกและก็ตะวันตก นะฮะหมายความว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมันมีสงครามเย็น มันเป็นการต่อสู้กัน ระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต นะครับอิหร่านเองนโยบายต่างประเทศขณะนั้นเนี่ยก็คือการไม่เอาทั้งตะวันออก และก็ตะวันตกหมายความว่าไม่เอาทั้งสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพโซเวียต นะครับแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยผมคิดว่าการที่ ยุโรปทางการที่สหรัฐอเมริกากดดันอิหร่านอย่างหนักเนี่ยมันจึงทำให้นโยบายต่างประเทศของ อิหร่านเปลี่ยนแปลงไป จากการที่ไม่เอาตะวันออกเนี่ยตอนนี้อิหร่านหันมาให้ความสนใจกับโลกตะวันออก นะฮะเข้ามาเชื่อมสัมพันธ์ รัสเซียเข้ามาให้ความสำคัญกับประเทศจีนมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยมันนำไปสู่ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในระดับผู้นำด้วย นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของแนวคิดอุดมการณ์แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่า ผู้นำของอิหร่านแล้วก็ผู้นำของรัสเซียอย่างประธานาธิบดีปูตินเนี่ย อุดมการณ์ไม่สามารถที่จะเข้าหากันได้ นะ อิหร่านเองเนี่ยผู้นำของเขามีอุดมการณ์ในเชิงศาสนาที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับแต่ว่าปูตินเนี่ยก็ออกแนว secular นะเพราะฉะนั้นคงไม่สามารถที่จะเข้ากันได้เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ ทั้งสองประเทศใกล้ชิดกันเนี่ยก็เกิดจากเรื่องของภัยคุกคาม ที่ทั้งสองฝ่ายมองร่วมกันว่า มีศัตรู ร่วมกันนั่นก็คือมหาอำนาจชาติตะวันตก อย่างสหรัฐอเมริกา นะครับ
สุดท้ายค่ะอาจารย์ในช่วงระยะเวลาจากปัจจุบันนะคะนับไปไม่ถึง 60 วันก่อนที่ทรัมป์เขาจะเข้ามารับตำแหน่งนะคะนโยบายต่างประเทศนโยบายความมั่นคงมันอาจจะเปลี่ยนแบบ 360 องศาอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเราจะทราบดีนะคะว่ายังไงก็ตามทรัมป์ยังคงสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็แน่นอนว่ายังเป็นปรปักษ์กับอิหร่านอยู่ด้วยนะคะในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะคะทิศทางของสงครามหรือว่าความขัดแย้งในพื้นที่ของตะวันออกกลางในช่วงระยะนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คือถ้าจะดูจากประสบการณ์ในอดีตในยุคทรัมป์ 1.0 เนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยทรัมป์ให้สนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ นะครับประกาศยอมรับเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลนะผลักดันแผนสันติภาพ ที่ทรัมป์เรียกว่า Deal of the Century นะแต่ว่ามันเป็นแผนสันติภาพที่มอบดินแดนให้กับอิสราเอลซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ยังมีการลอบฆ่ากอซิมสุไลมานีของประเทศอิหร่าน นะมีนโยบายต่างๆที่สนับสนุนอิสราเอลตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับพอมาถึงยุคนี้เนี่ยนะผมคิดว่านโยบายต่างประเทศของทรัมป์ 2.0 เนี่ยก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไป มากมายนักนะแต่ว่าปัจจัยสำคัญผมคิดว่ามันจะเป็น ตัวชี้วัดสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงใน ตะวันออกกลางก็คือซาอุดิอาระเบียครับ นะฮะเรา อย่าลืมว่าทรัมป์รวมถึงเครือข่ายตระกูลของทรัมป์เนี่ยมีผลประโยชน์มีธุรกิจ ในประเทศอ่าวเปอร์เซียในซาอุดิอาระเบียค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็เป็นประเทศมหาอำนาจขนาดกลางที่มีอิทธิพลต่อ วิถีแนวทางการดำเนินนโยบายของทรัมป์ นะเราสังเกตได้ชัดเจนในยุคแรกเนี่ยนะฮะซาอุดิอาระเบียสามารถที่จะดึงให้สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของทรัมป์เนี่ยมาอยู่กับตัวเองได้ นะฮะแล้วก็มาสนับสนุนนโยบายของซาอุดิอาระเบียเช่นการตัดความสัมพันธ์กับกาตาร์การจัดการกับอิหร่านนะครับหลาย นโยบายที่ทรัมป์ดำเนินการในขณะนั้นเนี่ยดำเนินการตามนโยบายของซาอุดิอาระเบีย นะวันนี้บริบทของตะวันออกกลางเปลี่ยนแปลงไป อิหร่านไม่ได้เป็นศัตรูคู่อริกับซาอุดิอาระเบียอีกต่อไป นะครับหลายประเทศเนี่ยฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัน นะฮะแล้วหลายประเทศก็มองตรงกันว่าจริงๆแล้วอิหร่านไม่ได้เป็นภัยคุกคามสำคัญ ภัยคุกคามขณะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอิสราเอลนะเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงในเชิงภูมิศาสตร์การเมือง ในตะวันออกกลางตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ ผมคิดว่าซาอุดิอาระเบียจะมองแตกต่างจากในอดีตนะวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ถ้าเราจะติดตามเนี่ยคงจะติดตามบทบาทของซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียจะชี้ชวนให้ทรัมป์ดำเนินนโยบายตามแบบของตัวเองอย่างไร เพื่อจะนำไปสู่การ ยุติสงครามในตะวันออกกลางตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างยิ่งครับ
ครบถ้วนค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากๆที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
มุมมองต่อสถานการณ์ในตะวันออกกลางของอาจารย์สราวุธอารีนะคะภาพที่เราเห็นการโจมตีอย่างดุเดือดนะคะอาจารย์ก็วิเคราะห์สถานการณ์ว่าเป็นสิ่งที่เป็นตัวสะท้อน การกลับมาหรือว่าการ regroup ของเฮซบอลเลาะห์นะคะที่โจมตีไปที่เทลอาวีฟ เมืองหลวงของทางอิสราเอลนะคะแต่ว่าส่วนที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะคะก็คือการโจมตีที่แม้ว่าจะหนักหน่วงรุนแรงระหว่างกันมันอาจจะเกิดขึ้นและมันมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ก่อนจะมีการเจรจาซึ่งขณะนี้มีความพยายามในการผลักดันการเจรจาหยุดยิงอีกครั้งหนึ่งจากกลุ่มของทางยุโรปนะคะแล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้สูงด้วยเพราะว่าการสู้รบที่ผ่านมาระหว่างฉากของอิสราเอลและเฮซบอลเลาะห์นั้นต่างก็มีความเสียหายกันหนักมากแล้วก็อิสราเอลน่าจะ ทราบนะคะว่าในวิธีเดิมนั้นไม่สามารถที่จะกำจัดเฮซบอลเลาะห์ได้อย่างสิ้นซากนะคะดังนั้นในแง่ของการต้องหาทางลงในช่วงระยะเวลานี้การเจรจาแล้วก็การหยุดยิงแล้วก็การกลับไปใช้กฎเกณฑ์กฎหมายบางอย่างที่มีการปรับมีการปัก เรื่องของพื้นที่นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่พอจะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะส่วนฝั่งของอิหร่านแน่นอนว่าเป็นผู้ที่เป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้ที่สนับสนุนทำให้เฮซบอลเลาะห์นั้นแข็งแกร่งขึ้นมานะคะแล้วก็รอบนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอิหร่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าฝั่งของอิหร่านเองนาทีนี้ก็เจอความท้าทายนะคะกับบทบาทที่กำลังต้อง เผชิญหน้าแล้วก็รับมือกับนโยบายต่างประเทศของทรัมป์ซึ่งยังคงเป็นปฏิปักษ์กับอิหร่านแล้วก็ยังคงสนับสนุนอิสราเอลนะคะในขณะนี้อิหร่านไม่น่าจะโจมตีอิสราเอลอีกเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดสงครามใหญ่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแต่ว่าหลังจากนี้ต้องจับตานะคะว่าอิหร่านจะถูกทรัมป์กดดันมากน้อยแค่ไหนในยุคแรกของทรัมป์ก็ถูกกดดันหลายมิตินะคะทั้งเรื่องของการสังหารผู้นำคนสำคัญทั้งเรื่องของมิติทางเศรษฐกิจด้วยรอบนี้ถ้าเจอแรงกดดันแรงบีบหนักเข้า จะลุกลามกลายเป็นการใช้วิธีการปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะเอาพื้นที่เป็นตัวประกันแล้วก็ทำให้เกิดสงครามหรือความขัดแย้งรุนแรงขยายวงหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาในอนาคตนะคะทั้งหมดทั้งมวลจุดเปลี่ยนอาจจะอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียประเทศที่มีอำนาจประเทศที่มีผลประโยชน์ประเทศที่อาจจะประสานให้ทั้งสองฝ่ายนั้น ลบรอยร้าวมาพูดคุยกันแล้วก็เดินต่อไปได้ในมิติของเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าคือถ้าไม่ได้มีการถ่วงดุลอำนาจที่ดีนะคะความขัดแย้งในพื้นที่ของตะวันออกกลางก็ยังน่าจะลุกลามต่อไปด้วยอุดมการณ์ที่ ชัดเจนนะคะว่าอิหร่านต้องการมีอาวุธนิวเคลียร์ ทางฝั่งของอิสราเอลและอเมริกาไม่ต้องการให้อิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็มองว่าเป็นภัยคุกคามนะคะดังนั้นสิ่งที่เป็นความเสี่ยงความขัดแย้งก็ยังจะอยู่ในพื้นที่ของตะวันออกกลางขณะที่รัสเซียยูเครนที่มีความเชื่อมโยงกันกับอิหร่านในมิติของความสัมพันธ์กับทางรัสเซียนั้นนะคะรัสเซีย ก็น่าจะยังคงสู้ดุเดือดต่อไปนะคะก่อนที่จะมีการเจรจาแต่ถามว่าอิหร่านจะร่วมสงครามไปสู้กับรัสเซียไปร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่แบบที่เกาหลีเหนือทำหรือเปล่านะคะอาจารย์สราวุธก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นรูปแบบนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นการให้ความช่วยเหลือทางด้านอาวุธแล้วก็เป็นการยืนหยัดอยู่ในมิติเรื่องของบทบาททั้งทางการทูตแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศด้วยนะคะนี่ก็คือไลฟ์นี้ของเราเรื่องของสงครามตะวันออกกลางที่ดุเดือดแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นสมรภูมิอีกฉากหนึ่งนะคะควบคู่กันไปกับสงครามรัสเซียยูเครน